วันนี้ก็มาเจอเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมนัดนะครับ
ผมโฟนครับ
เนี่ยโฟนวันนี้กูมีหนังสือเล่มหนึ่งว่าเล่มนี้จริงๆอ่านง่ายแล้วก็ เป็นเล่มที่ค่อนข้างเหมาะกับยุคนี้เลย
อ่านว่า
ชื่อ Fail
failosophy
Philosophy เฟลศาสตร์เปลี่ยนความผิดพลาดเป็นชัยชนะ
เฟลศาสตร์
จริงๆมันไม่ใช่ผิดพลาดมันคือ fail อะ fail จริงๆแปลว่าอะไรวะ
ล้มเหลว
ล้มเหลวประมาณนั้นป่ะล้มเหลวใช่ คือกูเชื่อว่าทุกคนอ่ะ มึงเคยล้มเหลวไหม
เคย
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคย fail
ถูก
ปกติ fail เราทำไงกินเหล้า
อืม ยอมแพ้
ยอมแพ้มีปัญหา fail ทีเนี้ยเล่มเนี่ยเขาบอกว่าเรามองว่า fail มันเป็นอะไรที่น่ากลัวที่แบบ ที่ไม่ดีอ่ะ
ไม่มีใครใช่
แต่จริงๆ fail มันเป็นเรื่องปกติว่ะผม
มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่เป็นเรื่องปกติมากๆทุกคนอ่ะ fail หมดเลย ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนคนเขียนเล่มเนี่ยคืออลิซาเบธเดย์ชื่ออลิซาเบธเดย์เขาเป็นคนจัดพอดแคสต์ด้วยเหมือนเราเลยพอดแคสต์เขาน่าสนใจมาก กูเล่าให้ฟังคือมันน่าสนใจมากเว้ยพอดแคสต์เนี่ยคือ
<laughs>
เขาเอาคนมานั่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ให้คนคนนั้นเนี่ยเล่าความล้มเหลว
เรื่อง
ของตัวเอง3ข้อ จริงๆเล่มเนี่ยไม่ถ้าใครอ่านก็ดีนะไปอ่านก็สนุกดีก็มีความรู้จริงแต่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ง่ายๆเลยเว้ย คือความเฟลอะความล้มเหลวมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ทุกคนต้องผ่านความเฟลมาอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบ น่าอายเลยแต่เราไม่ค่อยยอมพูดถึงเรื่องล้มเหลวตัวเองอะดูคลิป YouTube เด็กมันก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงสำเร็จได้ไงทำยังไงให้ประสบความสำเร็จที่อะไรมึง มันเนี้ย
มันไม่มีความล้มเหลวมันไม่อาจจะไม่ได้น่าฟังมันไม่ตื่นเต้นมันไม่ motivate ให้คนอยากจะเป็นอยากจะเลียนแบบหรือเปล่า
ใช่เราก็เลยมองคิดว่าคนที่มันล้มเหลวเนี่ยมัน ไม่ดีถูกป่ะความล้มเหลวมันไม่ดีมันไม่เก่งความล้มเหลวมันไม่ดีแต่จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะมันเคยล้มเหลวมาสักเรื่องแหละ
มันไม่เก่ง
มันเคยผิดพลาดมันเค
อืม
ยเฟลอ่ะ
อืม
เราทุกคนก็เคยกูเชื่อว่าเราทุกคนเคยเฟลแล้วนั่งกินเหล้าอ่ะ
อืม
เคยอกหักเรื่องอะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องปกติมากแล้ว วิธีการมันไม่อยู่ที่ว่าเฮ้ยเราจะทำไงให้ไม่เฟลเว้ย แต่เราจะทำไงให้ถ้าเฟลแล้วเราสามารถจัดการมันได้มากกว่า
อืม
เล่มนี้เป็นสิ่งที่แบบ มันบอกเราแค่หลักใหญ่ของใจความของเรื่องนี้มันอยู่แค่นี้เองจริงๆกูชอบตรงหนึ่งเว้ยว่า โอเคกูชอบสองตรงขออันนี้ก่อน คือ ชาวดัตช์อาจจะมีคำว่า fail อยู่สองคำ
อืม
คำแรกมันก็คือ fail อ่ะมันจะพูดถึงเรื่องความล้มเหลวในเรื่องทั่วไปเช่น เข้ามหาลัยไม่ได้ สัมภาษณ์งานไม่ผ่าน ก็คือคำเนี้ยชาวดัตช์ก็คือความล้มเหลวที่เรา control ได้ที่เราควบคุมได้ ความล้มเหลวพวกนี้เขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามันล้มเหลวไปจริงๆเราก็ดูแค่มันสำคัญกับชีวิตเราไหมถ้ามันสำคัญก็ไปทำให้มันดีขึ้น
อืม
กับความล้มเหลวอันที่สองก็คือความล้มเหลวที่แบบเฮ้ยเราควบคุมไม่ได้อะ
เช่น
เช่นแบบเฮ้ย วันนี้เดินออกไปแล้วไม่ได้เอาร่มไปฝนตกเนี้ย อยู่ดีฝนตกหรือว่าแบบอะไรก็ตามที่เราแบบ
อืม
เจอโชคร้ายหรืออะไรเงี้ย
อืม
มัน control ไม่ได้จริงจริงๆเนี่ยสิ่งเนี้ยชาวดัตช์ก็ใช้อีกคำหนึ่งในการอธิบายเขาบอกว่าเจอความ fail แบบเนี้ย เราก็ช่างหัวแม่งเนี่ย
อืม
เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็มีอีกอันนึง มันเป็นพระเขาพูดถึงพระชาวเกาหลีคนหนึ่ง ชื่อพระเฮมิน
ไม่รู้จัก
กูไม่รู้จักเหมือนกันกูเพิ่งมารู้จักในนี้เหมือนกัน
อ่า
พระเฮมินเป็นพระเกาหลี เขาบอกว่าเราไม่ควรยึดติดกับอารมณ์แล้วก็ ไม่ควรยึดติดกับอารมณ์ไม่ควรยึดว่าอารมณ์เนี่ยมันถูกหรือผิดเนี่ยให้เราสังเกตเฉยๆเป็นเหนืออารมณ์อ่ะมึง fail เนี่ยมึงรู้สึกว่า fail มึงก็ให้สังเกตเหนืออารมณ์ แล้วก็มีอันหนึ่งเรื่องหนึ่งที่กูใช้แล้วดีมากเลยคือ
อันนี้จากหนังสือเล่มนี้ไหมที่มึง
ใช่จากหนังสือเล่มเนี้ยแล้วกูมาใช้
อ่า
จากพระเฮมินเนี่ยแหละกูตั้งชื่อสมองกูเว้ย
เหมือนเป็นสองบุคลิกในคนเดียวกัน
ใช่กูอย่างเงี้ยกูก่อนหน้านี้กูแบบเฮ้ยชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแบบไม่อยากคุยแล้วไม่อยากไปจีบละ
อืม
อยากเลิกคุยละ คือแบบเฮ้ยอยากโฟกัสกับงานกูแบบไอ้เชี่ยกูคลั่งรักมากเลย
อืม
กูก็ตั้งชื่อสมองกูว่าจอนนี่
อืม
ทีเนี้ยเวลาที่ทุกครั้งที่กูนึกถึงเขาเนี่ยกูจะเรียกว่าจอนนี่ มึงเอาอีกแล้วนะ กูว่ามันเล่มเนี่ยมันเอาเรื่องเนี่ยมันเอาไปใช้กับชีวิตได้เว้ย
อืม
เวลามึง fail อะไรแล้วมึงไม่อยากคิดถึงมันอ่ะให้มึงตั้งชื่อสมองมึงว่าแบบ จอนนี่
เหมือนเป็นการเตือนตัวเองคุยกับตัวเอง
นะ ว่าแบบเฮ้ยมึงคิดอย่างเงี้ยมึงทำแบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไร
อืม
มันทำให้ถ้าเป็น ทางพุทธใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะความตระหนักรู้อะ
อืม
มันกูจำไม่ได้ว่ามันศัพท์อะไรกูไม่ค่อย ข้างศาสนาเนี่ยแต่มันก็คือความตระหนักรู้อะแล้วมันช่วยทำให้เรามีความตระหนักรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่เราสามารถรับมือกับ เหตุการณ์กับอารมณ์ของเราได้
อืม
นี่ก็เป็นหนังสือเล่มนี้จะอาจจะสั้นๆไม่ได้มีใจความมากเราก็เป็นเล่มบางๆนะสำหรับใครที่แบบ เฮ้ยอยากลองเปิดหูเปิดตาว่าเฮ้ย fail มันเป็นเรื่องปกติเราไม่เข้าใจหรือเจอความ fail ว่าเล่มนี้ช่วยทำให้เรา เขาเรียกว่า resilient มากแบบเด้งกลับมาได้ง่ายขึ้น
อืม
มีคอมเมนต์อะไรไหมโฟน
ไม่มี
โอเคดังนั้นคลิปนี้เราสองคนก็ไปก่อนนะครับ
ครับ
โอเคเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ Goodbye Goodbye.